ท่านผู้ชมครับตอบโจทย์ยังอยู่ที่เรื่องกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง หรือที่เรียกง่ายๆว่ากฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพแขกรับเชิญทั้งสามท่านยังอยู่กับเราครบทุกท่านอาจารย์พนัสทัศนียานนท์อาจารย์นิธิเอียวศรีวงศ์และอาจารย์กิติศักดิ์ปกติ อาจารย์นิธิครับพอเกิดกรณีอากงขึ้นมาก็เลยมีการเรียกร้องให้แก้ไขกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ในมุมมองของอาจารย์กฎหมายมาตรานี้ควรแก้หรือไม่ควรแก้และถ้าควรแก้แก้อย่างไรครับอาจารย์
คือจริงๆแล้วมีการเรียกร้องให้มีการแก้หรือทบทวนนะฮะ
ครับ
มาก่อนหน้ากรณีอากงนานมากเลยนะครับ
ครับ
แล้วเหตุผลสำคัญก็เพราะว่าในช่วงประมาณ ห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยหลัง การรัฐประหาร สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นต้นมาเนี่ยสถิติการ ฟ้องร้องในคดีหมิ่นคดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะฮะมันเพิ่มขึ้นไม่รู้จะเท่าไหร่เลยนะฮะ มากมายเหลือเกินนะที่จริงผมจด สถิติมาด้วยแต่ว่าเสียเวลาเปล่าๆนะเอาแต่ว่ามันเพิ่มขึ้นอย่างผิดหูผิดตานะฮะ
ครับ
ซึ่งก็ชัดเจนว่าคุณปล่อยเอาไว้เนี่ยมันก็ถูกนำไปใช้เป็น เครื่องมือทางการเมืองนะฮะ อยู่ตลอดเวลานะฮะ แล้วเวลาที่เราบอกว่าเอาไปใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองเนี่ยต้องต้องระวังนะครับมันน่ากลัวมากๆก็คือว่า พอใครใช้มันเป็นเครื่องมือทางการเมืองเนี่ยระบบกระบวนการยุติธรรมของเราเนี่ยจะถึงขั้นไหนเนี่ยผมไม่ทราบ
ครับ
แต่มันมีลักษณะของการ ภาษาฝรั่งเรียกว่า pass the buck อะ
อืม
ผมก็ผลักไปเรื่อยๆดีกว่า
ปัดความรับผิดชอบ
เออเพราะว่าผมถูกถูกแจ้งความ
ครับ
ผมก็อย่าอย่างนั้นเนี่ยผมก็ทำเรื่องไปให้อัยการถ้าอัยการไม่อยากฟ้องก็ก็ว่าไปแต่อัยการก็จะก็จะเนี่ย pass the buck กันไปเรื่อยๆนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะเกิดปัญหาเดือดร้อนกันค่อนข้างมากนะฮะ ในขณะเดียวกันเนี่ยผมคิดว่ามันมีจุดอ่อนในตัว มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง อยู่หลายอย่างด้วยกันอันที่หนึ่งก็คือโทษมันไม่ได้สัดส่วนกัน
ครับ
นะ สามถึงสิบห้าปีเนี่ยนะฮะมันมันรุนแรงมากเมื่อเปรียบเทียบกันกับกฎหมายทำนองเดียวกันในสมัยเดียวกันนะครับ
ครับ
ในประเทศอื่นๆนะฮะ อันที่สองต่อมาวิธีการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยผมคิดว่ามันมีปัญหานอกจากเรื่องของการผลักความรับผิดชอบอย่างที่ว่าแล้วเนี่ย มันผู้ต้องหาส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยได้ประกันตัว
อืม
นะฮะเพราะถูกพิจารณาว่ามันเป็นคดีร้ายแรงนะฮะ นอกจากนั้นในตัวกฎหมายเองเนี่ยผมคิดว่ามันมีความคลุมเครือ แค่ไหนจึงหมิ่นประมาทแค่ไหนจึงเป็นการอาฆาตมาตร้ายแค่ไหนจึงเป็นการดูหมิ่น
ครับ
นะครับและผมคิดว่ามันต้องอาศัย การตัดสิน วินิจฉัยโดยผู้พิพากษาเองว่าอย่างนี้เป็นหมิ่นอย่างนี้เป็นไม่ใช่หมิ่นนะฮะจริงๆถ้าคุณขยันพอจะย้อนกลับไปดูคำพิพากษาคดีนี้นะฮะที่ผ่านมาหลายต่อหลายอันเนี่ยผมคิดว่าบางบางอันมันค่อนข้างขัดแย้งกันเองด้วย
ครับ
นะฮะ ด้วยซ้ำไป ประเด็นก็คือว่า ถ้าคุณปล่อยให้กฎหมายเนี่ยอยู่ในวินิจฉัยของคนมากเกินไปไม่มีเลยนะไม่ได้มันต้องมีบ้างนะฮะแต่ถ้ามากเกินไปนะมันจะล่วงล้ำเข้าไปสู่สิ่งที่เป็นสำนึกของคนเข้าใจไหมฮะ ที่ฝรั่งเรียกว่าอาชญากรรมของสำนึกอะ crime of of conscience เนี่ย
ครับ
นะฮะ และถ้าคุณไปอ่านคำพิพากษาบางอันเนี่ย มันเป็นเรื่องของ crime of the conscience แท้ๆเลยเช่นเป็นต้นตำหนิผู้ที่
อืม
ต้องคำพิพากษาว่าปราศจากความจงรักภักดีความจงรักภักดีนี้ไม่มีในกฎหมายนะครับ
ครับ
เพราะว่ากฎหมายผมรู้จักแต่กฎหมายตราสามดวงแม้แต่กฎหมายโบราณขนาดนั้นนะเขาก็ควบคุมพฤติกรรมมนุษย์ไม่ใช่ความนึกคิดจิตใจของคนเพราะเขารู้มันควบคุมไม่ได้มันบังคับไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นคุณเริ่มเปลี่ยนไอ้กฎหมายอันนี้ ให้กลายเป็นอาชญากรรมของสำนึก ซึ่งอันตรายมากๆนะครับไปแล้วโดยไม่รู้ตัวนะฮะไปอ้างเรื่องความจงรักภักดีความไม่รู้จักบุญคุณและอื่นๆร้อยแปดอันนั้นคนละเรื่องเลยนะฮะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าการอนุญาตให้กฎหมายให้ความผิดอันนี้เนี่ยถูกฟ้องโดยสาธารณชนได้ อันนี้ก็เป็นอันตรายอย่างยิ่งเหมือนกันนะฮะเพราะว่าหนึ่งมันเปิดโอกาสให้มีการมีการใช้เป็นเครื่องมือนะฮะ และในขณะเดียวกันยิ่งฟ้องมากเนี่ยกระทบต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะคงจำพระราชดำรัสเมื่อปี
ครับสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดครับ
สี่ สิบแปดได้นะเป็นต้น และไอการใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองยิ่งใช้มากก็ยิ่ง อะไรอะสร้างความเจ็บปวดสร้างความเดือดร้อนมากขึ้นคงจำได้นะครับกรณีเรื่องนักการเมืองจ้างคนไปตะโกนในโรงหนังว่าเรื่องปรีดีฆ่าในหลวง
ครับ
นะฮะ ไอ้นั่นมันเป็นการต่อสู้ทางการเมืองอย่างสกปรกผมยอมรับของนักการเมืองด้วยกัน
อืม
แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยคุณสามารถไปฟ้องให้ใครก็ตามแต่ นะฮะในคดี อาญาหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย คนเล็กคนน้อยอ่ะเข้าใจไหมฮะ คุณเองกลับได้เครดิตขึ้นมา มันไม่ใช่เรื่องการต่อสู้ของนักการเมืองกับนักการเมืองแล้วผมกับอาจารย์พนัสเป็นนักการเมืองต่อสู้กันแต่ผมพาไปฟ้องคุณนะ
อืม
เพื่อจะทำให้ชื่อเสียงผมดีขึ้นว่าผมมีความจงรักภักดีต่อสถาบันเป็นพิเศษอาจารย์พนัสก็ไปฟ้องอาจารย์กิติศักดิ์วุ่นวายไปหมด คนเล็กคนน้อยจำนวนมากนะครับในจำนวนสี่ร้อยกว่าคดีในปีห้าสามเนี่ยไม่ใช่คนไม่ใช่นักการเมืองด้วยกันเองนะครับที่โดนคดีเหล่านี้เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเป็นเครื่องมือทางการเมืองนี่ยิ่งอันตรายมากขึ้นมากขึ้นทุกทีนะ ผมผมคิดว่า จากข้ออ่อนเหล่านี้บอกว่าอย่าไปแก้มันเนี่ย
อืม
มันเป็นไปไม่ได้ผมว่าคุณต้องแก้คุณต้องทบทวนคุณต้องคิดดูให้ดีๆว่าจะทำยังไงนะฮะ
ครับ
ประเด็นสุดท้ายในฐานะนักกฎหมายแค่ตาสามดวงนะครับไม่ใช่นักกฎหมายแบบอาจารย์ <laughs> ผมออกจะสงสัยว่า มาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยไปเทียบกับคดีหมิ่นประมาทบุคคลไม่ได้เลยไม่ใช่เพราะว่าเป็นพระมหากษัตริย์ในฐานะประมุขของรัฐแต่เพียงอย่างเดียวนะฮะแต่มันถูกใส่อยู่ใน ความผิดต่อความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรผมคิดว่ามันหมายความว่าถ้าคุณ พูดคุณทำคุณเขียนอะไรก็แล้วแต่นะฮะ ที่ มุ่งหวังจะให้มีการเปลี่ยนระบอบการปกครอง จากราชอาณาจักรไปสู่อะไรที่ไม่ใช่ราชอาณาจักร ไอ้นั่นถึงจะเป็นหนึ่งหนึ่งสองเพราะฉะนั้นถ้าถ้าเข้าใจตามผมนะฮะอากงไม่ผิดนะ
ครับ ครับ
คือแกเล็กเกินไปสิ่งที่แกทำมันน้อยเกินกว่าที่จะไปเปลี่ยน ระบอบปกครองราชอาณาจักรได้
ผมคิดว่าขอขออนุญาตเสริมอาจารย์หน่อย
ครับ
ว่าที่มีการปัดความรับผิดชอบเนี่ยนะครับ
อืม
ในประสบการณ์ของผมเนี่ย เป็นอัยการอยู่ประมาณยี่สิบปีนะครับเรียนว่าในช่วงนั้นเนี่ยคดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพเนี่ย แทบจะไม่มี มีคดีที่ดังที่สุดก็คือคดีของท่านอาจารย์สุรักษ์
ครับ
ในที่ท่านโดนครั้งแรกนะครับ แต่นี้คดีซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นบรรทัดฐาน แล้วก็ทำให้ ศาลเนี่ยนะครับ ถ้าจะตัดสินเนี่ยนะครับจะอาจจะตัดสินเป็นอื่นค่อนข้างจะยาก
ครับ
ถ้าหากว่ามีลักษณะของการที่ภาษาไทยเราเรียกว่าเป็นการแสดงความไม่เคารพ
อืม
นะฮะหรือที่ชาวนิยมพูดว่าเป็นการจาบจ้วงเนี่ยนะฮะ ซึ่งอันนี้ศาลที่ศาลฎีกาเนี่ยได้มีคำพิพากษาในคดีที่คุณวีระมุสิกพงศ์
ครับ
เป็นจำเลยเนี่ยนะฮะแล้วก็ตัดสินว่าได้ทำผิดจริงเนี่ย ก็มีการนำเอา ตอนนั้นเป็นมาตราหกตอนนี้รู้สึกจะเป็นมาตราแปดของรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งกำหนดไว้เหมือนกัน มาตรานี้จะมีมาตั้งแต่รัฐธรรมนูญฉบับแรกสองสี่เจ็ดห้าไม่มีแต่เฉพาะรัฐธรรมนูญชั่วคราวสองสี่เจ็ดห้า มาตรานี้จะเขียนบอกว่าองค์พระมหากษัตริย์ดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะ ผู้ใดจะละเมิดไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นคนที่เขาจะคอยเฝ้าดูเนี่ยนะฮะ ว่าใครบ้างที่มาแสดงลักษณะอาการที่เรียกว่าไม่เคารพไม่จงรักภักดีอะไรเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ต้องถือว่าเข้าข่าย เป็นการเนี่ยความผิดตามหนึ่งหนึ่งสองหมด
ครับ
เพราะฉะนั้นกฎหมายเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะเนื้อเนื้อตัวของหนึ่งหนึ่งสองเท่านั้น
อืม
เพราะมาตราหนึ่งหนึ่งสองเองเนี่ย อันที่จริงก็ใช้ข้อความอันเดียวกันเลยนะกับกรณีของประมุขของรัฐต่างประเทศ คือเป็นการหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายเนี่ยนะครับ ใช้คำเหมือนกันหมดเพราะนั้นมันก็คงจะอยู่ที่การวาง วางวางอะไรวางมาตรฐาน
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ของของศาลเองเท่านั้นเอง ว่าอย่างไรที่ถือว่าเป็นหมิ่นประมาท ถ้าว่าเป็นหมิ่นประมาทบุคคลธรรมดาทั่วไปนี่พวกเราพอจะเข้าใจกันก็คือเป็นการใส่ความ
ครับ
ก็เขาเอาความเท็จไปกล่าวหาเขาไปกล่าวร้ายป้ายสีเขาอะไรอย่างนี้อันนี้ถือว่าเป็นการหมิ่นประมาทนะฮะ ซึ่งถ้าเป็นคดีหมิ่นประมาทบุคคลธรรมดาเนี่ย ฝ่ายจำเลยเนี่ยขอพิสูจน์ความจริงได้
อืม
อันนี้เป็นข้อแตกต่างอย่างสำคัญ เพราะกฎหมายเรื่องเนี่ยหมิ่นพระบรมเดชานุภาพหรือหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์เนี่ยใช้คำตรงๆที่ถูกต้องเนี่ย หมิ่นประมาทดูหมิ่นและแสดงความอาฆาตมาตร้ายเนี่ยนะครับ ไม่ ไม่ไม่มีข้อไหนในกฎหมายนะฮะ
อืม
ที่บอกว่าไอ้สิ่งที่ตัวเองพูดออกไปนะฮะ มันเป็นความจริงทั้งหมดพิสูจน์ความจริงก็ไม่ได้และเผลอๆอาจจะเป็นว่าถ้ายิ่งจริงก็ยิ่งถือว่ายิ่งเป็นความผิด
ครับ
มันมันจะเป็นอย่างนั้นไปนะครับเพราะฉะนั้น
อืม ครับ
ผมมีความรู้สึกว่า คดีเนี่ย ประเภทนี้นะฮะในเมื่อมีการเปิดกว้างเพราะว่าที่จริงแล้วประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเราเปิดกว้างอยู่แล้วในแง่ที่ว่า ถึงแม้จะไม่ใช่ผู้เสียหายนะฮะแต่ก็ไปกล่าวโทษได้
อืม
นะก็จะมีคนอาศัยตรงนี้นะอย่างที่อาจารย์นิธิว่าเนี่ยแม้กระทั่งแค่ไปกลั่นแกล้งกัน
ครับ
นี่ในเมื่อไปแจ้งความแล้วปั๊บเนี่ยนะฮะ ตำรวจเองก็ดีนะฮะ อัยการเองก็ดีตำรวจสอบสวนคดีในเบื้องต้นเนี่ย ไอ้ที่จะบอกว่าการกระทำอย่างเงี้ย ไม่เข้าข่ายเป็นความผิดตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะ
ตำรวจกล้าไหมฮะ
ผมคิดว่าตำรวจเนี่ยเดี๋ยวนี้เกือบจะไม่มีใครกล้าที่จะทำอย่างนั้น
มาถึงอัยการอัยการกล้าไหมฮะ
อัยการก็ไม่กล้าครับ อัยการก็ไม่กล้า
ครับ
ฮะมีคดีอย่างในกรณีของท่านอาจารย์สุรักษ์ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นเรื่องที่ทางอัยการเนี่ย ได้รับคำยืนยันว่า
ครับ
ไม่มีปัญหาอะไรนะถ้าจะสั่งไม่ฟ้อง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนั้นก็จบไปในชั้นอัยการ นะครับแต่ต่อมา ตอนหลังมา ของอาจารย์สุรักษ์นี่
อืม
รู้สึกจะสองครั้งเนี่ยครั้งหลังนี่ผมไม่ได้ติดตามข่าว
ครับ
แต่ครั้งแรกเนี่ยรู้สึกว่าจะในที่สุดก็คืออัยการก็ระงับคดีไปนะครับ
ครับ
ครับ
ครับอาจารย์กิตติศักดิ์เชิญฮะ
คือถ้าเรามองความผิดฐานหมิ่นพระบรมเดชานุภาพเนี่ยเราต้องมองสามแง่นะครับแง่หนึ่งมองในแง่ที่มันเป็นกฎหมาย อีกแง่หนึ่งมองในแง่ผลกระทบต่อสังคม แล้วก็อีกแง่หนึ่งก็คือมองในเชิงคุณค่าทางวัฒนธรรมของความผิดฐานนี้ว่าเป็นสิ่งซึ่งยังมีคุณค่า อย่างไรในระบอบประชาธิปไตยซึ่งผมสนใจสิ่งที่ อาจารย์นิธิได้พูดในคราวก่อนว่า พระมหากษัตริย์กับระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเป็นสิ่งสองสิ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้ตามรัฐธรรมนูญของเราถ้าเรายังจะปกครองกันในระบอบประชาธิปไตยซึ่งมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญเนี่ย สองสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มีคุณค่าและต้องมาชั่งน้ำหนักกันอยู่เสมอในการที่จะดำรงทั้งสองสิ่งนี้ไว้ให้ได้นะครับ ถ้ารักษาไม่ดีนะครับ ไม่เสียประชาธิปไตยก็คือเสียพระมหากษัตริย์ เพราะฉะนั้นนักกฎหมายทุกคนน่ะ ก็จะต้องทำความเข้าใจถึงคุณค่าสองอย่างนี้ให้ดี ผมอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับ ท่านอาจารย์เคยอ่านหนังสือฉบับไหนที่ทำการศึกษาค้นคว้าเรื่องความผิดฐานหมิ่นพระบรมเดชานุภาพในแง่กฎหมายนะฮะอธิบายอย่างละเอียดลึกซึ้งมีไหมฮะคำตอบก็คือยังไม่มีที่มันไม่มีเนี่ยมีแต่เฉพาะมีข้อเท็จจริงว่าใครถูกฟ้องเมื่อไหร่เป็นอะไรต่างๆยังไงแต่ว่าการวิเคราะห์ในเชิงกฎหมายเนี่ยอันนี้เป็นความผิด หรือเป็นความบกพร่องของฝ่ายที่ทำหน้าที่ในการให้ความรู้กับสังคมคือมหาวิทยาลัยนี่เองนะครับยังไม่มีการศึกษาค้นคว้าอย่างจริงจัง
โดยเฉพาะด้านนิติศาสตร์
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในทางตำราก็น่าเสียดายที่มีผู้เขียนน้อยเกินไปถึงขนาดบางท่านก็เขียนว่า โดยมาตราแปดเนื่องจากว่าพระมหากษัตริย์จะละเมิดไม่ได้ก็อยู่เหนือคำวิจารณ์ซึ่งอันที่จริงแล้ว ไม่ถูกหรอกครับเพราะว่า
พระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราโชวาทบอกว่าวิจารณ์ได้วิจารณ์กษัตริย์ได้
ถูกต้อง แล้วที่สำคัญก็คือว่า ไอ้ความผิดฐานดูหมิ่นเนี่ย
ครับ
มันต้องถึงขนาดกระทำให้เสื่อมเสียเกียรติยศนะครับถ้าหากว่าเป็นแต่เพียงกล่าวถึงไม่ทำให้พระเกียรติยศเสื่อมเสียไป ก็เราดูคนที่สรรเสริญเนี่ยนะครับไม่มีใครคิดว่าจะต้องผิดฐานหมิ่นพระบรมเดชานุภาพต้องถึงขนาดที่ทำให้พระเกียรติยศนั้นเสื่อมเสียไป คนฟังก็ต้องรู้สึกว่า ถ้าฟังถ้อยคำนี้แล้วเกียรติยศของพระมหากษัตริย์นั้นตกต่ำลงซึ่งอันนี้ก็เป็นปัญหาต้องพิสูจน์กันนะครับ ไม่ใช่ของง่ายหมิ่นประมาทก็เหมือนกันไอ้หมิ่นประมาทนั้นหมายความว่าทำให้ทูดูถูก
ครับ
เกลียดชังในทางไม่ชอบนะครับถ้าหากว่า ดูถูกเกลียดชังในทางที่ชอบมันก็ไม่เป็นหมิ่นประมาทด้วยเหตุนี้ผมจึงอาจจะเห็นแตกต่างจากท่านอาจารย์นิดนึงนะครับว่าหมิ่นประมาทในมาตราหนึ่งร้อยสิบสองกับหมิ่นประมาทในเรื่องหมิ่นประมาททั่วไปนั้นน่ะความหมายของมันคือความหมายเดียวกันเพียงแต่ว่ามาตราหนึ่งร้อยสิบสองมีสิ่งที่อาจารย์ นิธิท่านพูดถึงเอาไว้คือเกี่ยวกับความมั่นคงของรัฐเพราะพระมหากษัตริย์เนี่ย เป็นมรดกทางวัฒนธรรมชนิดหนึ่งไปแตะมากเนี่ยไม่ได้ทำไมถึงแตะมากไม่ได้เพราะเหตุว่ามันเป็นของรักของหวงเหมือนกับลูกสาวเขานะครับ
ครับ
ลูกสาวเขาเนี่ยไปก้าวก่ายไปลามปามมากก็ต้องมีเรื่องกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นกฎหมายจึงต้องคุ้มครองไว้ว่าให้แตะแต่พอดีพอดีถ้าจะวิจารณ์กล่าวถึงได้แต่ว่าอย่าทำให้เกินเลยไปเพราะไม่อย่างนั้นแล้วมันจะเกิดความไม่สงบคนที่เขารักมี
ครับ
แล้วมันแทนที่จะโต้เถียงกันด้วยเหตุผลมันก็จะโต้เถียงด้วยอารมณ์ด้วยเหตุเนี้ยจึงต้องวางกรอบกันมาให้ดี สื่อมวลชนนะครับนักวิชาการ นักกฎหมายต้องช่วยกันทำกรอบขอบเขตอันนี้ให้ชัดเจน
ครับ
ทีนี้ถ้าพูดถึงว่า ควรแก้ไหม
อืม
นะครับผมเห็นชัดๆนะครับว่าการกำหนดโทษที่วางเอาไว้ขั้นต่ำสามปีขั้นสูงสิบห้าปีเนี่ยมันเกินกว่าเหตุที่ว่ามันเกินกว่าเหตุก็คือว่ามันไปขัดแย้งกับหลักการว่าพระมหากษัตริย์เป็น ที่รักเป็นที่เทิดทูนนะครับแล้วมันไปขัดต่อหลักการว่าใครจะกล่าวถึงพระมหากษัตริย์มันอาจจะเพลิดมันอาจจะพลั้งเผลอไปได้เหมือนกันนะครับ
ครับ
ก็ต้องถูกลงโทษได้นะครับแต่การลงโทษนั้นก็ต้องอยู่ในกรอบของการที่คุณก้าวล้ำไปจากขอบเขตการแสดงความคิดเห็นไม่ใช่คุณไปฆ่าใครก็ตายไม่ใช่คุณไปข่มขืนใครอันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของการอบรมสั่งสอนให้มันอยู่ในขอบเขตนะครับในต่างประเทศเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าโดยทั่วๆไปก็คือสามปีหรือห้าปีไม่เกินนั้นนะครับแล้วตามสถิติเนี่ยโดยทั่วๆไปแล้วในคดีขนาดที่กำลังมีการดำเนินการเพื่อล้มล้างราชวงศ์ของประเทศเยอรมันเนี่ยนะครับเขาก็ลงโทษหกเดือนเก้าเดือน
อืม ครับ ครับ
นะครับอันนั้น
อืม
พวกสังคมนิยมประสงค์จะล้มล้างจริงเขียนการ์ตูนทำลายทุกอย่างซึ่งก็มีการต่อต้านมากนะครับคดีแต่ละปีนั้นเป็นพันคดีนะครับซึ่งก็เป็นต้นเหตุอันหนึ่งซึ่งทำให้มีการวิเคราะห์กันว่า เมื่อมีคดีมากๆเนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงคลื่นความคิดบางอย่างซึ่งสังคมแสดงความไม่พอใจต่อสถาบัน
ครับ
อย่างไรก็ตาม ในแง่นี้นะครับความผิดต่อประมุขของรัฐในยุคหลังๆมาเนี่ยเขาจึงดูที่น้ำหนักของมันว่า มันควรดำเนินคดีไหมเพราะขืนไม่ดำเนินคดีมากๆเนี่ยมันทำให้คนเข้าใจผิดโดยเกินกว่าเหตุว่ามีคนไม่พอใจสถาบันมากๆอันเนี้ยนะครับ
ครับ
มันถึงมีผู้เสนอขึ้นมาว่า ถ้าจะแก้ละก็หนึ่งลดโทษลง
ครับ
นะครับสองเวลาจะพิจารณาเนี่ยต้องคนที่เขามีหน้าที่ปกป้องคุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ได้ชั่งน้ำหนักประโยชน์ได้เสียระหว่างระบอบประชาธิปไตยและสถาบันที่เราเทิดทูนไว้แล้วอย่างจริงจัง
ครับ
นะครับ เขาจึงมีการเสนอว่าหนึ่งถ้าไม่ให้อัยการสูงสุดแต่เพียงผู้เดียวนะครับคนอื่นห้ามตำรวจห้าม ประชาชนทั่วไปห้ามดำเนินคดีนะครับมีอัยการสูงสุดเพียงผู้เดียวนี่เป็นข้อเสนอข้อที่หนึ่งหรือข้อที่สองบอกเฉพาะ สำนักราชเลขาธิการ
อืม
นะครับสำนักพระราชวังเท่านั้นที่จะเป็นผู้ที่เป็นเจ้าของเรื่องเรื่องนี้ได้คือต้องไตร่ตรองแล้ว
ครับ อืม
เรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่ควรที่จะนำมาสู่การพิจารณาครับ
ครับอาจารย์เชิญครับ
ผมผมมีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นิดหนึ่งนะคือคือผมคิดว่าอย่างนี้อันที่หนึ่ง
ครับ
ถ้าจะมีการมีหน่วยงานกลางในการใช้วิจารณญาณว่าจะฟ้องหรือไม่ฟ้องเนี่ยอันที่หนึ่งต้องไม่สัมพันธ์สืบเนื่องกับสถาบันพระมหากษัตริย์โดยสิ้นเชิงสำนักราชเลขาธิการเนี่ยไม่ได้
ครับถ้าถ้าเกี่ยวพันกับสถาบันพระมหากษัตริย์จะเกิดอะไรขึ้นฮะ
เพราะก็เท่ากับว่า เท่ากับว่าพระเจ้าอยู่หัวท่านเป็นคนตัดสินพระทัยเองว่าจะฟ้องคนนี้จะไม่ฟ้องคนนี้
ครับ
ท่านเสียสิอย่างนี้
ครับ
ใช่
ตรงนั้นไม่ได้นะฮะ
อืม ฮะ
อันที่สองต่อมาผมคิดว่าต้องเป็น ตำแหน่งหรือหน้าที่ของบุคคลคนนั้นเนี่ยจะต้องมีความรับผิดชอบทางการเมืองด้วย
ครับ
ผมก็จึงไม่ค่อยเห็นด้วยว่าเป็นอัยการสูงสุด
อืม
ในบางประเทศเขายังรักษาตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวังเอาไว้เพื่อทำหน้าที่อย่างเงี้ย
ครับ อืม
นะฮะเวลาใครที่ไม่พอใจ การกระทำอะไรก็แล้วแต่ที่ รัฐบาลไม่ได้ปกป้องดูแลสถาบันมหากษัตริย์เพียงพอ ขอโทษ รวมทั้งที่พระมหากษัตริย์ท่านทรงทำอะไร
อืม
พระกษัตริย์ไม่ใช่พระมหากษัตริย์ทรงทำอะไรที่ นักการเมืองอาจจะเห็นว่าละเมิดรัฐธรรมนูญ
ครับ
เขาจะไม่โจมตีตัวผู้ที่เป็นพระเจ้าแผ่นดินแต่โจมตีตัวนักการเมืองที่รับผิดชอบแทนพระมหากษัตริย์
ครับ ครับ
คุณจะตั้งตำแหน่งนี้อะไรก็แล้วแต่แต่ต้องเป็นคนที่ถูกซักฟอกในสภาได้หนังสือพิมพ์เอามาวิพากษ์วิจารณ์คนนี้ได้ร้อยแปดพันประการ
ครับ
เข้าใจไหมฮะ
ครับ
และเมื่อเปลี่ยนรัฐบาลก็ต้องต้องมีคนคนนี้จะตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่มามาเป็นรองเพราะว่าผมคิดว่าความรับผิดชอบทางการเมืองนี่มีความสำคัญ
อืม ครับ
นะฮะเพราะงั้น
ครับอาจารย์ ครับเชิญอาจารย์ประเด็นนี้น่าสนใจครับเพราะว่าคำถามที่ตามมาก็คือว่าถ้าอย่างนั้นอาจารย์กิติศักดิ์เปิดประเด็นไว้ว่าถ้าเรามีการแก้ไขกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองบางส่วนเราจะคุ้มครองประมุขแห่งรัฐอย่างไรแล้วก็สิ่งที่คนเป็นห่วงกันมากโดยเฉพาะประสบนิกรที่จงรักภักดีก็บอกว่าอันนี้มันจะกลายเป็นเรื่องการเมืองหรือเปล่าเริ่มจากการแก้ไขกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองแล้วจะนำไปสู่หนึ่ง สอง สาม สี่จินตนาการกันต่อไปเรื่อยๆอาจารย์อธิบายประเด็นนี้ยังไงครับ
คือจริงๆผมคิดว่าคนมีความห่วงใยสถาบันพระมหากษัตริย์ในประเทศไทยนี่เกือบมากมายเหลือเกินว่างั้นดีกว่าแต่ห่วงใยกันไปคนละทาง
ครับ ครับ
คนพวกหนึ่งกลับเห็นว่า เวลานี้คนไปล่วงละเมิดต่อสถาบันมากต้องฟ้องมันต้องเอามันเข้าคุกให้มากอีกพวกหนึ่งบอกว่าขืนทำแบบนี้สถาบันมหากษัตริย์เสียหาย
ครับ
นะคุณต้องทำไงก็แล้วแต่ให้คนไม่รู้สึกว่าสถาบันมหากษัตริย์เนี่ยเป็นตัวขัดขวางประชาธิปไตย
อืม
ในประเทศของเรา
ครับ
นะฮะ
อาจารย์มนัสเชิญฮะ
ครับก็ผมคิดว่าประเด็นมันคงน่าจะอยู่ตรงที่ว่า กฎหมายมาตรานี้นะครับถูกใช้ไป
อืม
นะเพื่อเพื่ออะไรเพื่อวัตถุประสงค์อะไร
ครับ
นะครับ และเท่าที่เป็นที่เข้าใจกันอย่างที่ท่านอาจารย์นิธิบอกก็คือว่า ตั้งแต่มีการรัฐประหาร สองห้าสี่เก้าเป็นต้นมาเนี่ย จำนวนคดีนี้เพิ่มมากขึ้นนะครับ โดย ข้อมูลก็ไม่ปรากฏชัดเจน นะ ซึ่งอันนี้ก็มีคนศึกษาเท่าที่ผมทราบก็เป็นฝรั่ง
อืม ครับ
ไม่รู้ไปได้ข้อมูลมาได้ยังไงนะครับ แต่อันนี้ผมก็คิดว่า สิ่งที่ เข้าใจเป็นที่เข้าใจกันได้ก็คือมันมีเหตุผลในการในทางการเมือง ใช้เป็นอาวุธซึ่งเอามาต่อสู้กันนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเป็นอย่างนี้จริงเนี่ยนะครับมันต้องต้องหาทางแก้ไข
ครับ
นะว่าการที่จะใช้กฎหมายเนี่ยในที่สุดกลายเป็นอาวุธที่จะมาต่อสู้ทางการเมืองกันหรือมาล้มล้างกันเนี่ยนะครับ มันก็จะกระเทือน นะมันจะเป็นผลร้ายกับต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เองด้วยถูกไหมฮะ ดังนั้นการหาความคิดที่ที่ที่จะหาทางแก้ไขกันเนี่ยนะฮะมันก็คือการแก้ที่ ที่กระบวนการอย่างที่พูดกัน นะฮะอย่างเช่นว่าควรจะให้อัยการสูงสุดอย่างเช่นของอันนี้เป็นกรณีเท่าที่ทราบคือเป็นของนอร์เวย์เขานะครับ หรือว่าจะให้สำนักราชเลขาธิการซึ่งอันนี้รู้สึกว่าทางนิติราษฎร์เขาเสนอนะครับ แต่ทีนี้ก็อย่างที่อาจารย์นิธิว่าซึ่งผมก็เห็นด้วยก็คือว่า คนที่ต้องรับผิดชอบตรงนี้ต้องมีความรับผิดชอบทางการเมืองด้วย นี่ผมไม่ทราบว่าอัยการสูงสุดของนอร์เวย์เขาเนี่ยเขามีเขาเหมือนอัยการสูงสุดของเราหรือเปล่า ซึ่งอัยการสูงสุดของไทยเนี่ยไม่ใช่อัยการสูงสุดของไทยเป็นข้าราชการประจำแต่ถ้าหากว่าคำว่า
ครับ
Attorney General เนี่ยนะฮะ เป็นคำซึ่งเราแปลมาจากภาษาอังกฤษเนี่ย Attorney General ก็คือ ในของต่างประเทศเขาโดยเฉพาะยิ่งของอเมริกานี่ชัดเจน
อืม
ก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ครับ
เพราะนั้นเขาต้องเป็นการเมืองมีความรับผิดชอบทางการเมืองแน่นอนนะฮะ แต่นี่ในแง่ของการที่จะหากลไกเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งก็คือว่าอันเนี้ย มันควรจะต้องมีมีความเชื่อมโยงกับทางประชาชน
ครับ
นะครับเพราะอันนี้มันเป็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 นอะไร เป็นความรู้สึกนะฮะเป็นทัศนะของสังคมนะฮะ ว่าสิ่งนี้ควรหรือไม่ควรยุติธรรมหรือไม่ยุติธรรมผิดหรือไม่ผิด นะฮะอันนี้ประชาชนเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ย
อืม
นะควรจะมีสิทธิ์ นะฮะที่ที่ที่จะร่วมคิดร่วมอ่านด้วย
ครับ
นะฮะหรือหรือหรืออาจจะเรียกว่า ร่วม ในการพิจารณาในเบื้องต้น
อืม
ว่าคดีอย่างเนี้ย มีการกล่าวหากันอย่างเนี้ยสมควรจะเอาไปฟ้องไหม
ครับ
เพราะมิฉะนั้นแล้วเนี่ยภาระหน้าที่ก็จะไปตกอยู่ที่ศาลอย่างเดียว
ครับ
ที่ต้องเป็นผู้วางบรรทัดฐานวางกฎเกณฑ์ออกมา <coughs> การโทษ ซึ่งมาจนถึงเดี๋ยวนี้ผมคิดว่า จากคดีทั้งหลายเท่าที่ทำกันมาเนี่ยนะฮะเป็นคดีกันมาจนถึงเดี๋ยวนี้ มันเกือบจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เลย นะการการการพูดถึงในลักษณะที่ไม่เคารพหรืออะไรต่างๆเนี่ย นะอย่างเช่นการแสดงความไม่เคารพแม้กระทั่งอย่าง ในที่ที่เป็นคดีอะนะฮะที่ว่าไม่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 ยืนตรงนะฮะในเมื่อมีเพลงสรรเสริญพระบารมีขึ้นมาเนี่ย
ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นความผิดไหม
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นในความรู้สึกของผมเองเนี่ยผมคิดว่า เออถ้าหากว่าเราจะมีกลไก ที่มันมีความเชื่อมโยงกันกับประชาชนเนี่ย เพื่อให้คุม การสอบสวนของตำรวจ
อืม
และการฟ้องคดีของอัยการเนี่ยนะฮะอย่างเช่นถ้าจะเท่าที่ พอจะนึกได้เดี๋ยวนี้เลยเนี่ยแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากลไกอย่างนี้ถ้าเอานำมาใช้ในประเทศไทยแล้วมันจะมันจะ work หรือเปล่านะฮะ
ครับ
นะฮะอาจจะได้ผลไปทางตรงกันข้ามเลยก็ได้แต่อย่างน้อยสุดมันก็น่าจะเป็นรูปแบบอันหนึ่ง ก็คืออย่างของของอเมริกาเขามี grand jury อัยการนี่จะจะฟ้องคดีสำคัญสำคัญโดยเฉพาะที่เขาเรียกว่าเป็นคดีอุกฉกรรจ์เนี่ยนะฮะ
ครับ
อยู่ๆว่าตำรวจส่งคดีมาแล้วอัยการบอกสั่งฟ้องคดีไปฟ้องศาลเลยไม่ได้
ครับ
มันต้องให้ผ่าน
ครับ
นะฮะลูกขุนใหญ่เนี่ยถ้าจะถ้าจะแปลนะฮะซึ่งลูกขุนใหญ่นี่ก็ประกอบด้วยคน
ครับ ครับ
ซึ่งผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้ง
อืม
ซึ่งก็มีภูมิลำเนาอยู่ใน ในเขตอำนาจของศาลอันนั้น
ครับ
นะที่เกิดคดีที่เกิดขึ้นมานะ ในในที่มี เขาเขาเขาก็จะมีเนี่ย เป็นคณะกรรมการลูกขุนใหญ่ประจำอยู่นะครับ
อืม ครับอาจารย์อันนี้เป็นประเด็นใหญ่ขอยกยอดไปคุยกันตอนต่อไปท่านผู้ชมฮะกำลังคุยกันว่าควรแก้หรือไม่ควรแก้กฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองอย่างไรอาจารย์พนัสเปิดประเด็นให้เห็นว่าภาคประชาชนหรือว่าหน่วยงานต่างๆจะเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องได้อย่างไรตอนหน้าของตอบโจทย์จะสนทนากันต่อครับว่าการแก้หรือไม่แก้จะส่งผลกระทบกับสังคมไทยในระยะยาวอย่างไรสิ่งที่แขกรับเชิญแต่ละท่านมองไปข้างหน้าเห็นอะไรในสังคมไทยวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ภัยอันมาจากผู้เป็นราชาธิปไตยยิ่งกว่าองค์ราชาเสียเอง นะครับเนื่องจากคนเหล่านี้ อย่างที่อาจารย์นิธิว่าไว้เมื่อกระทำอะไรแล้วก็อวดอ้างว่าตัวเองจงรักภักดีด้วยการไปใส่ร้ายว่าผู้อื่นไม่จงรักภักดี นะครับอันที่สองก็คือทำทุกอย่างเพื่อความสะดวกของตนเองตัวอย่างที่เห็นชัดมากที่สุดนะครับคือเรื่องกั้นรถ เรื่องกั้นรถเวลาเสด็จพระราชดำเนินหรือว่าในการคุ้มครองพระบรมวงศานุวงศ์
ขณะนี้ สิ่งที่มันปิดบังอยู่เนี่ยนะมันคือความกลัว
ครับ
นะครับไม่มีใครกล้า นะ ถามว่าทำไมถึงถึงถึงไม่กล้า ก็เพราะว่ากลัวโดน
อืม
นะฮะพูดยังไงที่เรียกว่าเป็นสัจจะนะพูดความจริง
ครับ
อย่างที่อาจารย์กิติศักดิ์ว่าเนี่ย แล้วมีหลักประกันอะไรที่ว่าพูดความจริงแล้วเนี่ยจะไม่โดน
อืม
โครงสร้างของเราเป็นโครงสร้างที่ให้อำนาจไว้อย่างไม่เท่าเทียมอาจารย์นะคุณอยากจะแก้ตรงนี้ไหม ตราบเท่าที่เราไม่แก้ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าสังคมเรา เผชิญความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ